ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน
คลิปวิดีโอนี้นะครับจะให้คำตอบชัดๆกับคุณว่าการลงทะเบียนแจกเงิน เจ็ดพัน เราชนะเนี่ยจะต้องลงทะเบียนช่องทางไหนที่จะได้รับเงินจากรัฐบาลนะครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลกดติดตามช่อง SATANG MEDIA นะครับช่องนี้เราจะนำข่าวการแจกเงินและสิทธิต่างๆที่รัฐบาลประกาศแล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอและอย่าลืมนะครับที่จะกดกระดิ่งด้วยประโยชน์ของคุณที่กดกระดิ่งนะครับคุณจะได้รู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินก่อนแค่กดกระดิ่งเท่านั้นบริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์รู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับล่าสุดนี้นะครับมันมีข่าวเยอะมากแล้วทำให้คุณผู้ชมที่น่ารักของสตางค์โดยเฉพาะแฟนรายการ SATANG MEDIA งงว่าคนที่ต้องลงทะเบียนเนี่ยสำหรับเราชนะ เจ็ดพัน เนี่ยจะลงทะเบียนช่องทางไหนเพราะมันมีแอปพลิเคชันปลอมที่ชื่อว่าเราชนะลงทะเบียนมาให้คุณผู้ชมได้ดาวน์โหลดหลายคนเนี่ยเผลอไปดาวน์โหลดถ้าใครดาวน์โหลดแอปนี้นะครับลบไปเลยนะครับมันเป็นแอปปลอมมันอาจจะดูดข้อมูลของคุณและทำอะไรไม่ดีมีร้ายได้ล่าสุดนี้นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับนำโดยท่านโฆษกกระทรวงการคลังนะครับคุณกุลยาตันติเตมิตรท่านออกมาประกาศกับหนังสือพิมพ์แล้วก็ผู้สื่อข่าวทั่วประเทศบอกว่าโครงการเราชนะนี้นะครับการลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เท่านั้นไม่มีการโหลดแอปพลิเคชันแล้วลงทะเบียนเด็ดขาดดังนั้นคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดหรือส่งหรือแชร์ข้อมูลผิดๆไปบอกเพื่อนไปบอกคนในครอบครัวไปบอกคนที่คุณรู้จักไม่งั้นเนี่ยคุณจะอาจโดนหลอกแล้วกระทรวงการคลังหรือหน่วยงานรัฐบาลไม่รับผิดชอบนะครับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาปล่อยออกมามันเป็นสิ่งปลอมใครที่คิดว่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหยุดคิดนะครับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่จะลงทะเบียนรับเงิน เจ็ดพัน บาทนี้นะครับถ่ายรูปไว้ หรือว่าจดไว้ www เราชนะ com สำหรับคนที่ลงทะเบียน เจ็ดพัน นี้นะครับจะต้องไม่มีบัตรคนจนหรือไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งคุณถึงจะลงทะเบียนและคนที่จะลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์ได้เงินนั้นคือไม่มีประกันมาตรา สามสิบสาม และไม่มีรายได้สูงคำว่ารายได้สูงนี้จะพิจารณากับเงินเดือนแล้วก็เงินที่เข้าบัญชีของคุณในแต่ละเดือนโดยดูจากหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนรัฐบาลสามารถเช็คได้นะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมทุกอย่างที่คุณสงสัยนี้อดใจรอสักครู่ในวันที่ สิบเก้า มกราคมคือวันพรุ่งนี้รัฐบาลจะเข้าประชุมอีกครั้งเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการบอกว่าจะโอนเงินเข้าอะไรอย่างไรรอให้เป็นทางการก่อนแล้วสตางค์จะมาบอกคุณเพราะไม่งั้นถ้าบอกวันนี้รัฐบาลเปลี่ยนอ้าวเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิดพลาดเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สตางค์ตามให้ต่อนะครับใครที่มีคำถามอะไรนะครับอดใจรอไว้หรือทิ้งคำถามมาได้ข้างล่างนี้และอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA นะครับช่องนี้จะนำข่าวที่รัฐบาลประกาศแล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดหรือการเข้าใจผิดพลาดและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสตางค์จะสอนคุณลงทะเบียนเราชนะให้ถูกต้องตามที่รัฐบาลต้องการ กดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงิน และสิทธิสวัสดิการก่อนจากช่อง satangmedia ในรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้าครับ